ข้อคิดหนุนใจ
โดยจีนนี่ แบล๊คเมอร์ มัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ เก้า ท่านยังไม่เข้าใจหรือ พวกท่านจำไม่ได้หรือเรื่องขนมปังห้าก้อน กับคน ห้าพัน คนนั้น พวกท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้า ผู้เขียนบอกว่าตัวผู้เขียนกับเพื่อนที่ชื่อเวนดี้ นัดเจอกันวันนั้น ที่เธอจะไปเดินขึ้นเขาแถวบ้าน ตอนที่เพื่อนของเธอลงจากรถ ก็บอกกับผู้เขียนว่าฝากกุญแจไว้ในรถผู้เขียนด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินถืออะไรไปด้วย ผู้เขียนก็ตอบไปว่าได้ ไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ตัวผู้เขียนจะได้เอากุญแจรถของท่านฝากใส่ไว้ในรถเพื่อนด้วย พอทั้งคู่ล็อกรถเสร็จ ทั้งผู้เขียนกับเพื่อนก็ออกเดินขึ้นเขากัน แต่ตอนกลับมาที่รถ ผู้เขียนรู้สึกใจหายวูบที่นึกขึ้นได้ว่าทั้งสองคนได้ทำอะไรไปกับกุญแจรถของตัวเอง ไม่มีใครเปิดประตูรถตัวเองได้ เพราะต่างคนต่างเอากุญแจฝากไว้ในรถของกันและกัน ผู้เขียนบอกให้เราลองคิดดูว่า ถ้าพระเยซูเคยทรงชำเลืองมองบรรดาสาวกผู้ติดตามพระองค์ พระองค์ก็คงต้องทรงมองอะไรต่ออะไรที่เราทำด้วยเหมือนกันแล้วผู้เขียนก็นึกวาดภาพไปว่าคงมีหลายครั้งที่ทรงต้องกลั้นหัวเราะพวกสาวกของพระองค์แน่ๆ อย่างตอนที่พวกสาวกลงเรือข้ามทะเล ทั้งๆที่เพิ่งได้เห็นการทรงทำอัศจรรย์ เอาปลากับขนมปังเลี้ยงคนหลายพันคนมาถึงสองครั้ง พอข้ามไปถึงอีกฝั่ง เมื่อพระเยซูทรงเตือนให้ระวัง ไม่ทำตามคำสอนของพวกฟาริสีกับพวกซาดูสีโดยทรงยกเรื่องขนมปังเป็นตัวอย่าง แล้วพอพระเยซูตรัสถึงขนมปัง พวกสาวกที่ติดตามพระองค์ก็คิดได้แค่ว่า พวกตัวเองทำผิดที่ลืมเตรียมเอาขนมปังที่จะต้องกินติดตัวมา มัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ห้าถึงสิบสอง มันเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆ ที่พวกเขาลืมไปเลยว่า พระเยซูทรงทำอะไรได้แค่ไหน โดยเฉพาะเพิ่งเห็นอัศจรรย์มากับตา แล้วไม่ใช่เห็นเฉยๆ ยังช่วยกันเก็บเศษขนมปังที่เหลือใส่ตั้งหลายกระบุงมาแท้ๆ เราเองก็ไม่ต่างไปจากบรรดาสาวกพวกนั้น เรามักจะลืมแล้วก็ลืมเรื่องที่พระเยซูทรงทำอะไรมาแล้วบ้าง มันเกิดขึ้นง่ายดายเหมือนกับวันนั้น ที่ผู้เขียนกับเพื่อนต่างคนต่างลืม เอากุญแจรถของตัวเองไปใส่ในรถของกันและกัน แล้วก็ล็อกรถทั้งคู่ พระคัมภีร์เตือนเราอยู่เสมอเรื่องการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำ เพื่อให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งมั่นคงขึ้น ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้รับใช้พระองค์ผู้ทรงมีพระอารมณ์ขันด้วย เขียนสิ่งอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำในชีวิตเรา เรื่องที่จำได้ แล้วเมื่อไรที่เราเกิดลืม จะได้เปิดดูโน้ตตรงนี้ดู
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่